เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม มีญาติโยมท่านหนึ่งถามอาตมาภาพมาว่า พระอาจารย์เราจะมีวิธีในการรับมือคนเห็นแก่ตัวได้อย่างไร เพราะฉะนั้นมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน เจริญพรนะก็ ในคำถามถือว่าเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากคุณโยม ในเรื่องของการจะรับมือกับคนเห็นแก่ตัว เราจะมีวิธีรับมือได้อย่างไร โยมเข้าใจดีว่าการที่จะต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยกับคนเห็นแก่ตัวโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เราจะต้องเจอหน้าเขาทุกๆวันคุณโยม อย่างที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เป็นเรื่องน่าอึดอัดทรมานใจไม่น้อยคุณโยม เราจึงรู้สึกอึดอัดขุ่นเคืองน้อยใจหรือแม้แต่ไม่อยากไปทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงมีเคล็ดลับที่จะรับมือกับคนเหล่านี้มาฝาก โยมแบบนี้สิ คนเห็นแก่ตัวของจริง ก็คือ หนึ่ง ชอบตักตวงผลประโยชน์เข้าตัวมากนะ มากกว่านึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวม สอง เยินยอตัวเอง เน้นรับแต่ความชอบคนโยม ไม่รับความผิด ความผิดคนอื่น ใหญ่เท่าภูเขา ความผิดของเราเท่าเส้นขน สาม เอาตัวรอดเป็นยอดคน ถึงเวลาเจอปัญหาใครๆก็ผิดพลาดทั้งนั้น ยกเว้นตัวฉันคนเดียว เพราะฉะนั้นโยม เลิกรับบทเป็นนางเอกนะโยมนะ อาตมาไม่ได้กำลังจะบอกญาติโยมว่าโยมต้องทำตัวเป็นนางมารร้าย ใครร้ายมาให้ร้ายกลับ แต่อาตมาภาพบอกว่าเรากำลังที่จะบอกว่า โยมไม่ควรยอมเขาไปหมดเสียทุกอย่างคุณโยม เช่นนะเมื่องานของเราผิดพลาด โยมก็รู้ดีว่าทั้งเราและเขาต่างมีส่วนที่ทำให้ผลงานนั้นผิดพลาดไปด้วยเช่นกันทั้งสองฝ่าย แต่เขากลับไปฟ้องเจ้านายว่างานนี้เขาไม่มีส่วนผิด พร้อมจะงัดคำอธิบายสารพัดที่จะมาบรรยายว่าความผิดพลาดนี้เป็นเพราะเราแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นโยมวิธีรับมือก็คือเมื่อเจออย่างนี้โยมอย่าไปยอม อย่าไปยอมเด็ดขาดคุณโยม ความจริงคือความจริงนะเราสามารถอธิบายเหตุผลทุกๆอย่างออกมาให้เจ้านายฟังได้ ด้วยวาจาท่าทีที่สุภาพอ่อนน้อม แต่หากเจ้านายไม่เชื่อคุณโยม ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคุณโยมนะ ขอโยมอดทนเข้าไว้ และใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง พยายามแสดงออกความสามารถออกมาให้เต็มที่คุณโยม อย่างไรเสียความจริงย่อมไม่มีวันตาย สักวันเจ้านายจะรู้ได้เอง ใครเป็นคนอย่างไร สเต็ปที่สองคือว่ากันไปตามเนื้อผ้า มีคนประเภทที่มักจะมองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองคุณโยมอยู่ตลอดเวลา เรื่องคิดถึงคนอื่นเนี่ยไม่เคยมีในหัวสมองเลย ส่วนรวมหรือใครจะเดือดร้อนอย่างไรก็ช่าง เพราะผลประโยชน์เท่านั้นคือสิ่งที่ฉันต้องการ คนประเภทนี้คุณโยมจึงน่าสงสารเป็นอย่างมาก เพราะไร้ความสุข นะไร้ความสุขที่แท้จริงคุณโยม มีแต่ความฉาบฉวยเท่านั้น ส่งผลให้ไม่สามารถประสบความสำเร็จในโลกของการทำงานได้อย่างดีเลย เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีในการรับมือกับคนอย่างนี้อย่างไร โยม ถ้าต้องอยู่กับคนประเภทนี้นี่ขอให้โยมพยายามโยม แบ่งหน้าที่ของเราให้ชัดเจน ต่างคนต่างรับผิดชอบ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยืดหยุ่นให้กันไม่ได้ แถมยังคอยจิกกัดเราอีกนิยม ก็ต้องทำงานกันอย่างตรงไปตรงมา ว่ากันไปตามเนื้อผ้าคนโยม ขณะเดียวกันก็พยายาม พยายามแสดงให้เขาเห็นว่าในโลกนี้นี่คุณโยม ในโลกนี้การรับไม่สำคัญเท่ากับการให้ ผลประโยชน์อะไรไม่สำคัญเท่ากับสบายใจที่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นโยม พิสูจน์ว่าเราก็ทำได้ คนบางประเภทชอบคิดว่าอะไรทำได้ไม่ดีเท่าเรา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ขอเสนอตัวทำเหมาไว้ก่อน ด้วยข้อข้ออ้างว่าเพื่อภาพรวมของงาน รายกว่านั้นบางรายยังอาจมีลูก เขาเรียกว่าลูกชิ่งคนโยมนะลูกชิ่งถึง เพื่อนๆว่าที่ฉันต้องทำอย่างนี้เพราะจนใจต่างหาก ดูๆไปก็คงไม่มีใครถนัดเรื่องนี้มากกว่าฉันอีกแล้วประมาณนี้คุณโยมสรุปว่าคนประเภทนี้นอกจากตัวเองแล้วเขาจะมองคนอื่นแย่หมด ไม่มีใครดีหรือเจ๋งกว่าตัวเอง วิธีรับมือกับคนเหล่านี้โยมก็คือดูเผินๆเหมือนจะสบาย แต่ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานที่ชอบเหมางานไปทั้งหมด แต่ไม่ช้าจะเป็นเราเสียเองที่เสียเครดิตคุณโยม เพราะเจ้านายไม่มีโอกาสรู้ว่าเราถูกแย่งงาน เพราะถูกบดบังพื้นที่แสดงความสามารถจนมิดไปแบบเนียนๆคุณโยม ถ้าว่าการตรงๆโยมคงจะไปเปลี่ยนแปลงคนประเภทนี้ไม่ได้คุณโยม เพราะเขามีความมั่นใจเกินไป มีความมั่นใจเกินร้อย ไม่ฟังใครคุณโยม ดังนั้นต้องเป็นตัวของตัวเอง ที่ต้องหัดใจกล้าขึ้นมาบ้างคุณโยม หัดใจกล้าขึ้นมาฮุดสู้นะทวงพื้นที่ของเราคืนมาให้ได้ อย่างน้อยก็ได้ส่วนความรับผิดชอบของเรา จากนั้นก็โชว์ให้หัวหน้าเห็นไปเลยว่าเรารักงาน เราเต็มใจ เราเต็มที่และทำได้ดีมากแค่ไหนคุณโยม สุดท้ายแล้วหากยังหาวิธีรับมือที่เหมาะสมไม่ได้ ก็คงจะต้องยอมรับและเข้าใจสิ่งที่เขาเป็นคุณโยม เพราะมิฉะนั้นแล้วเราเองนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายทุกข์และไม่มีความสุขกับการทำงานเลย ขอเจริญพร